สำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำผลของการปฏิบัติ เป็นวันสุดท้ายนะ ก็มีอยู่ว่าทำไมเราจะต้องสอนหรือเจริญพระกรรมฐาน เป็นเพราะอะไร เพราะการทำบุญทุกอย่างไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ ถ้ามันนั่งเมื่อยก็เพื่อประโยชน์อะไร ถ้าเขาถามแบบนี้ฝันจะตอบไปยังไง ต้องตอบว่าอยากทำจ้ะ เรื่องราว ฮะ ก็ ความจริงการเจริญพระกรรมฐาน มีอานุภาพมากแต่ขอเว้นไว้ก่อน การทำบุญทุกอย่างก็มีผล ตัวอย่าง เช่นสุปฏิทิตาเทพบุตร เขาไม่เคยทำบุญเลย ใช่ไหม ตั้งแต่เกิดมาทำบาปอย่างเดียว ทำลายทั้งศีลทำลายทั้งธรรม ศีลก็ทำลาย หมดทุกข้อเรียบร้อยนะ ธรรมะก็ทำลายอย่างคนที่จะฟังเทศน์ แล้วสนทนาเรื่องธรรมะ ก็แกล้งส่งเสียงกลบ เขาจะไปทำบุญเห็นแล้วแกล้งเป็นไม่เห็น ได้ยินแล้วแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน แล้วดื่มสุราเมรัยทุกอย่าง เรื่องศีลทั้งหมดไม่มีความดีไม่มีทานไม่เคยให้ แต่ว่าพอก่อนจะตาย บังเอิญทุกขเวทนามันมาก ก็มองดูสาวมองดูภรรยาบุตรธิดาข้าทาสหญิงชายทรัพย์สินก็เป็นคนรวยเขาเป็นคนรวย ก็คิดในใจว่าทุกคนสงสารเรา แต่ว่าไม่มีใครเลยที่แบ่งเบาภาระของเราไปได้ ทุกเวทนาตกอยู่เราคนเดียว เวลานั้นพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ใกล้ๆเคยไปเคยมาบ่อยๆแถวนั้นนะ แต่ว่าแกไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้ เทศก็ไม่เคยฟังทานก็ไม่เคยให้ ไม่ยอมรับนับถือพระทั้งหมด ทุกอย่างไม่นับถือถือว่าตายแล้วศูนย์ แต่ว่าพอทุกเวทนามันมากหนักเข้าทนไม่ไหว จิตใจได้นึกถึงพระพุทธเจ้า จากการนึกถึงไม่ได้นึกถึงให้มาช่วยให้มาช่วยให้ได้ธรรมะธรรมโมไม่ใช่อย่างนั้นนะ ตั้งใจเขาลือว่าพระสมณะโคดมใจดีมีเมตตาจิต ขอให้มาช่วยหายทุกเวทนา ขณะที่แกคิดอย่างนั้นก็บังเอิญตายพอดี อาศัยที่นึกถึงพระเจ้าหน่อยเดียว แต่ก็ไม่ได้นึกด้วยความเคารพนัก ต้องการแต่เพียงว่าท่านมีเมตตา ขอให้มารักษาโรคให้หาย อาศัยบุญเล็กน้อยเพียงเท่านี้ตายจากความเป็นคน ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีนางฟ้าหนึ่งพันบริวาร มีวิมานทองคำความจริงแค่นี้ก็พอแล้วนะมั้ง แต่อย่าลืมนะ นั่นเป็นการบังเอิญ บังเอิญว่าเขานึกถึงพระเจ้าขึ้นมา ถ้าหากว่าถ้าเราจะปล่อยอย่างนั้นบ้างถ้าบังเอิญเวลาเราจะตายไม่นึกถึงแล้วว่าไงนะ ลงนรกไป ทีนี้มาพูดถึงคนทำบุญมาก คนทำบุญมากนี่ก็ลงนรกเป็นเหมือนกัน ถ้าไม่เจริญกรรมฐาน เปล่าจูไปตามๆกันนะ มีตัวอย่าง ตัวอย่างคือพระนางพระนางมณีกาเทวี มเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล ท่านผู้นี้ทำบุญหนักมาก แม้แต่นางวิสาขาก็สู้ไม่ได้ คือว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลท่านเป็นนักบุญ เมื่อพระเจ้าเสด็จไปท่านถวายทาน ก่อนจะถวายก็ให้เป็นข้ารายการประกาศให้ชาวบ้านมาดูการถวายสังฆทาน ชาวบ้านเห็นว่าราชาทำได้เราพวกเราก็ทำได้รวมตัวกัน ถวายทานยิ่งกว่าพระราชา พระราชาก็ไม่ยอมแพ้รุ่งขึ้นเอามั่งเอาให้หนักกว่าเขาอีกเราพระราชาแพ้ไม่ได้ใช่ไหม ยันกันไปยันกันมาในที่สุดพระราชาหงายท้อง ชาวบ้านเขามากกว่า ก็เลยลงนอนไม่พูดไม่จาใครทั้งหมด พระนางมณีกาเทวีก็ถามถึงความเป็นทุกข์ ในที่สุดก็บอกพระเจ้าเศรษฐีโกศลก็บอกว่า ในฐานะที่เราเป็นพระราชา แต่การถวายทานแพ้ประชาชนเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นคน ไม่น่าจะอยู่ พระนางมณีกาก็บอกว่า สิ่งที่จะเหนือประชาชนนั้นมีอยู่คืออธิสถาน อธิสถานนะ มีอะไรบ้างไปถามพระดูก็แล้วกัน แต่คือเล่าให้ฟังวันนี้ไม่จบ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งตรัสมาในโลก คนที่จะถวายอธิสถานได้มีคนเดียว แล้วก็คนที่จะถวายต้องเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายที่จะคิดได้นะ พระนางมณีกายังขออนุญาตถวายอธิสถานพระเจ้าเสนีโกศลฟังแล้วก็ชอบใจ แต่ท่านมีความดีทุกอย่างไม่เคยทำบาปไปแต่น้อย แต่ว่ามีคืนหนึ่ง ตอนมันมืดแล้วดับไฟแล้วนะ ท่านอยากจะไปไปส้วมไปทำไมไปขี้ไปเยี่ยว ไปทำไมไปนั่งกรรมฐาน บังเอิญเท้าไปสะดุดเท้าพระสามีเข้า ท่านตกใจคิดว่าเป็นบาปเป็นความชั่ว เสียใจในที่สุดสามีก็ทรงตอบบอกตามความเป็นจริงว่าไม่ถือโทษ พระนางก็ไม่เคยทำแบบนี้นะ ก็มีอารมณ์เศร้าหมอง เมื่อเวลาจะตาย จิตเป็นนึกถึงอารมณ์เศร้าหมองตรงนี้เข้านิดเดียว ออกจากร่างแต่งตัวเป็นนางฟ้าเต็มอัตรา แต่ก็ต้องไปที่นรก เอาเท้าที่สะดุดเท้าพระสามีนะแย่ไปในไฟนรกแค่ตาตุ่ม สิ้นเวลาเจ็ดวันของมนุษย์ เห็นไหม นี่พวกที่ด่าล่ะ เขามีขุมไหม <laughs> ระวังเอาให้ดีนะ ไม่ต้องเย็บปากแต่เราไม่ด่าก็แล้วกันฮะ เขามองเปล่า <laughs> ห้ามถาม อ้าวเมื่อเขาไม่ตอบแล้วก็ไม่ถาม ก็เป็นว่าอยู่แค่เจ็ดวัน ตอนนี้มากล่าวถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็มีความรู้สึกว่าพระเจ้าประทรงเป็นสัพพัญญู คำว่าสัพพัญญูนี่รู้ทุกอย่าง อะไรที่พระเจ้าไม่รู้ไม่มี ฉะนั้นเมื่อปัญญาของเราเป็นนักบุญขนาดนี้ตายแล้วอยู่ที่ไหน จะต้องไปถามพระพุทธเจ้า ถึงเวลาตอนเช้าให้เจ้าหน้าที่จัดอาหารเสร็จ ก็ไปที่พระพุทธเจ้าที่สวน ถวายภัตตาหารแล้วก็ฟังเทศน์จากพระเจ้า พระเจ้าทรงทราบ ว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลถ้าหากว่าถามเวลานี้ เราก็ต้องตอบตามความเป็นจริง ว่าพระนางมณิกาเทวีนี่อยู่ที่นรก ใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลจะเลิกทำบุญทันที เพราะว่าคนดีขนาดพระนางมณิกาทำบุญยังลงนรก พระเจ้าเลยดันบันดาลให้ลืมเสีย ตั้งท่าไปถามแบบนั้นนะเจ็ดวัน พระเจ้าก็ทรงบันดาลให้ลืมทั้งเจ็ดวัน นะ พอวันที่เจ็ดผ่านไป ถึงวันที่แปดพระนางมณิกาก็พ้นจากโทษ เห็นไหมเศร้าหมองนิดเดียว ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก วันที่แปดพระเจ้าก็คลายฤทธิ์ ให้พระเจ้าปเสนทิโกศลนึกออก พอฟังเทศจบชาวบ้านเขากลับแล้วก็นึกขึ้นมาได้บอกโอ้โห ตั้งเจ็ดวัน เรานึกจะมาถามพระเจ้าแต่บังเอิญลืมทุกวัน มีวันนี้นึกออกต้องถาม ก็ถามว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ มณิกาเทวีมเหสีข้าพระเจ้า ตายจากความเป็นคนเวลานี้อยู่ที่ไหนในเสียท่าพระ นะ ถามว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนพระเจ้าบอกอยู่ดาวดึงส์ ถามว่าเวลานี้เนี่ยจ๊ะ ไม่ถามว่าตายแล้วเข้าไปไหนโง่ โง่โง่แบบนั้นดันไปถามพระเจ้าด้วย ก็เป็นนั้นว่า คนถึงแม้ว่าจะทำบุญหนัก แต่ว่าเวลาจะตายแต่บังเอิญจิตเป็นนึกถึงอกุศลเข้า อย่างใดอย่างหนึ่ง อกุศลก็จะพาลงอบายภูมิก่อน ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นจะต้องเจริญสมาธิ คำว่าสมาธิเนี่ยแปลว่าการตั้งใจ และอย่างที่ท่านหลายทำบุญกันเนี่ยก็จะบอกว่าโอ้ยหลวงพ่อมาทีไรฉันถวายสังฆทานทุกที การถวายสังฆทานแต่ละครั้ง มีสิทธิ์ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นที่ห้า เขาเรียกว่านิมมานรดีนะ หรือถ้าจะไม่ไปก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ดีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเราอาจจะเผลอได้ ตามบาลีว่าเอกจรังจิตตัง จิตดวงเดียวเที่ยวไป จิตนั้นมันรับอารมณ์อารมณ์เดียว เวลาที่เรารัก คนที่เรารักสัตว์ที่รักเขาจะทำเร็วขนาดไหนก็ตามเราก็ยังรัก ถึงเวลาโกรธขึ้นมาทำดีขนาดไหนมันก็เกลียดใช่ไหม ไม่นึกถึงความดีของเขา ก็รวมความว่าจิตมันรับอารมณ์เฉพาะฉะนั้นขณะที่จิตจะออกจากร่าง ถ้าบังเอิญไปคบอกุศลเข้าก็ไปอบายภูมิได้ ฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนให้ฝึกจิตให้มีอารมณ์ทรงตัว ถ้าเราจะตั้งใจนึกถึงบุญทุกวันก็นึกได้แต่มันนึกไม่ไหวหรอก แม้แต่วัดที่ไปทำบุญยังจำไม่ได้หมดเลยใช่ไหม พระที่รับบุญจากเราที่เราทำบุญด้วยเราก็จำไม่ได้หมด ก็เกาะหลักใหญ่คือพระพุทธเจ้า เริ่มเจริญสมาธิ คิดว่าชาตินี้ทั้งชาติเป็นมนุษย์ ชาติต่อไปขึ้นชื่อเป็นมนุษย์ไม่มีสำหรับเรา เราจะต้องเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาได้เป็นพรหมหรือไปนิพพาน อันดับแรกก็กำหนดรู้จับลมหายใจเข้าออก ให้ใจเข้านึกว่าพุทธ ให้ใจออกนึกว่าโธ แต่ว่าคำภาวนานี้ญาติโยมพุทธบริษัทไม่จำกัดนะ จะนึกว่าพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้อิติสุขโตก็ได้ยุบหนอพองหนอก็ได้อะไรก็ได้ทั้งหมด แต่ก่อนที่จะนึกนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน นึกถึงพระเจ้าแล้วก็ภาวนาเป็นเครื่องโยงใจให้จิตมีงานเสีย จิตมีงานในได้บุญด้านบุญละบาป ขณะใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้าออก จิตไม่คิดในเรื่องอื่นเวลานั้นจิตเป็นสมาธิ จิตว่างจากกิเลส ขณะใดที่จิตยังรู้คำภาวนาอยู่ อารมณ์อื่นไม่เข้ามาแทรก เวลานั้นจิตว่างจากกิเลสเป็นความดี ตอนนี้ได้ของสมาธิก็มีหลายขั้น บางทีญาติโยมทั้งหลายจะบอกว่าจิตมันไม่สงบ มันก็จะเคยคิดโน่นคิดนี่เข้ามาแทรกอันนั้นถือเป็นเรื่องธรรมดา ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เราตั้งใจทำความดีนึกถึงความดีถ้าจิตมันไปนึกถึงความชั่วก็เป็นเรื่องของมัน ถ้ามันนึกหนักๆเข้าบังคับไม่ไหวก็เลิก อ่านหนังสือบ้างดูโทรทัศน์บ้างร้องรำทำเพลงบ้างแต่ห้ามไปด่าเขานะ จำให้ดีนะ ปล่อยให้ตามสบายๆสักประเดี๋ยวหนึ่งจิตก็สงบ พออารมณ์เริ่มสงบก็จับลมหายใจเข้าออกใหม่ เริ่มภาวนาใหม่ แล้วประเดี๋ยวก็หายอีกไม่นานนักนาทีสองนาทีก็หายไปคิดปั้นใหม่ อย่างนี้ท่านเรียกว่าขณิกะสมาธิ <coughs> จะลืมว่าความดีที่เราทำ เราทำมันแล้วมันจะน้อยก็ตามมันจะมากก็ตามมันจะสะสมตัวอยู่ในใจของเรา มันไม่สลายตัว วันนี้ทำได้หนึ่งนาทีเป็นสมาธิจิตไม่คิดเรื่องอื่น วันพรุ่งนี้ได้สองนาทีก็รวมกันเป็นสามนาที อีกวันหนึ่งทำได้ห้านาทีก็รวมกันเป็นแปดนาที คุณมันจะรวมตัวแบบนี้ทีละน้อยแต่นี้จิตเมื่อจิตเข้าถึงคณิกะสมาธิเรียกว่าสมาธิเล็กน้อย ไม่ได้มาก ตายแล้วไปไหน ก่อนที่จะตายถ้าบังเอิญจิตของเราจับนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าก็ดีพระพุทธรูปก็ดี พอจับได้มันจะเกาะติด แล้วก็ตายจากความเป็นคน ออกจากร่างจะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้เป็นพรหมทันที เห็นไหม ของไม่ยาก ทีนี้ต่อไปสำหรับสมาธิ สมาธิขั้นที่สองคืออุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิที่มีความสุขกับปีติคือความอิ่มใจเป็นพื้นฐาน พอเริ่มทำปั๊บจิตจะเริ่มเป็นสุข มีความเอิบอิ่ม แต่ตอนนี้ต้องระวังนะ ถ้าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิที่ต้องระวัง ว่าเราเคยพักเวลาเท่าไหร่ เราเคยนอนเวลาไหนตื่นเวลาไหนให้เป็นไปตามนั้นอย่าฝืน เพราะความอิ่มเอิบของจิต ก็ดีความสุขของจิตก็ดี จะเป็นเหตุให้เราไม่อยากเลิกจากจากจากการเจริญสมาธิ ไม่พักผ่อนตามเวลา ถ้าขืนฝืนร่างกายแบบนี้ไม่ช้าเราก็เป็นโรคซึมเศร้า นี่ต้องจำเวลาพักผ่อนไว้ ถ้าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ มีปีติคือความอิ่มใจ แล้วก็มีความสุข มีความสุขใจด้วยความอิ่มใจด้วยเข้ามาประสานกัน ท่านบอกว่าสมาธิขนาดนี้ ถ้าตายจากความเป็นคน ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นยามา รู้จักไหม ถ้าแก่รู้จักไหม ไม่รู้จักเลยโกหกอ่ะมุสาวาทาเวรมณี โกหกพระ อย่านึกว่าพระแก่ไม่รู้เรื่องนะ ยิ่งกว่านี้ยังรู้นะ ก็เป็นว่าเกิดบนสวรรค์ชั้นยามา แต่ว่าบุญของเราไม่มีเฉพาะสมาธิอย่างเดียว คนทุกคนรู้จักไหว้พระ รู้จักมีความเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ ถ้าทุกคนเคยสมาทานศีล ทุกคนเคยให้ทาน ทุกคนเคยเคยฟังเทศน์เคยเจริญภาวนา เมื่อออกไปแล้วปั๊บบุญทุกอย่างจะเข้ามารวมตัวกัน จะถือว่าเกิดชั้นยามาเสมอไปนี่ก็ไม่ได้ บุญตัวไหนที่มีกำลังแรงกว่าจะพาไปที่นั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีสมาธิเล็กน้อยไม่ถึงฌาน ก็ให้เลือกสวรรค์เกิดตามชอบใจ ชอบชั้นไหนก็เกิดชั้นนั้น วันนี้คงไม่จบพระท่ามัน พูดมาก ไม่พูดคนเดียว คงไม่จบนะเอาตอนต้นกันแล้วกันนะเอาไว้ต่องวดหน้าไม่งั้นไม่รู้จะหากินยังไง ดูตัวอย่างคนที่มีบุญมาก มีสิทธิ์ที่จะเกิดเป็นพรหมได้แต่ก็ไม่ไป คือพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารนั้นท่านเป็นพระโสดาบันด้วย แล้วเวลาตายก็ตายในฌานเป็นฌานสี่ ถ้าตายในฌานเป็นฌานสี่กันหนึ่งสองสามสี่ก็ตามทั้งหมดจะต้องไปเป็นพรหม แต่เมื่อออกจากร่างไปแล้วร่างกายเป็นพรหม แต่ก็มีความรู้สึกนึกว่าชาติก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์ เรามาจากชั้นจาตุมหาราช ชั้นเราไม่ไปพรหมจะอยู่ที่เดิม ก็เลยลงมาอยู่ชั้นจาตุมหาราชเห็นไหม มีสิทธิ์ไปสูงแต่ไม่อยากไปก็ได้ ในฐานะที่เป็นพระอริยเจ้าอยู่ก่อน แต่ก่อนตาย แล้วก็ตายในฌาน เมื่อยังอยู่ชั้นจาตุมหาราชเขาว่าเลยให้เป็นอินทกะ คำว่าอินทกะนี่หมายว่ารองจากท้าวมหาราช พร้อมที่จะเป็นท้าวมหาราชจริงๆเสร็จแล้วเมื่อท้าวมหาราชองค์นั้นคือท้าวมหาชมพู ท่านไปเป็นพรหม ท้าวเวสไม่ใช่พระเจ้าพิมพิสารนี่นะ พระเจ้าพิมพิสารก็เลยเป็นท้าวเวสสุวรรณแทน แต่ไม่มีเขี้ยวนะ เวสสุวรรณองค์นี้ไม่มีเขี้ยว นี่รวมความว่าถ้าจิตเราเข้าถึงฌาน คำว่าฌานนี้ก็มีอารมณ์ไม่หนัก จะพูดถึงอาการญาโยมก็ฟังยาก หมดเฉพาะอารมณ์ที่กระทบก็แล้วกัน ขณะใดที่เราเจริญสมาธิอยู่ เวลานั้นใครจะส่งเสียงเอะอะโวยวายไงก็ตาม จะเป็นเสียงร้องรำทำเพลงเสียงทะเลาะกันเสียงด่ากันเสียงพูดกันก็ตามทั้งหมด เราไม่รำคาญในเสียง เราสามารถเจริญภาวนาพิจารณาได้ตามอัธยาศัย อย่างนี้ที่เรียกว่าปฐมฌานเป็นฌานที่หนึ่ง ถ้าคนที่ได้ฌานที่หนึ่ง ให้คำว่าฌานจะให้จะให้ทรงทั้งวันมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าพระอริยเจ้าได้นะ ถ้ายังไม่ใช่พระอริยเจ้านี่ไม่ได้ เวลานี้กำลังนั่งภาวนาอยู่สามารถทรงฌานได้ พอเลิกแล้วฌานก็พล่านไปแล้วใช่ไหมฌานหนีไป ก็คิดโน่นคิดนี่ตามเรื่องราวเป็นของธรรมดา เมื่อเราทำทุกวันวันหนึ่ง ถึงแม้จะไม่ใช้เวลาได้มากจะได้สักสองสามนาทีเป็นฌานก็ตาม ถ้าพูดตามภาษาพระ ก็บัญชีนรก เขาจดเฉพาะอารมณ์สูงสุด บัญชีที่เขาจดนะ วันนี้เรามีอารมณ์ถึงฌานสี่เขาจดฌานสี่เลย วันพรุ่งนี้เราได้ฌานสามเขาจดฌานสาม แต่ว่าเขาจะมาบวกกับไอ้สิ่งที่มันสูงสุด เขารู้ทุกอย่างนะ ไอ้เมืองนรกนั้นไม่ต้องไปแจ้งเขาเขารู้หมดไม่ต้องนึกก็รู้มีใครนึกจะด่าใครมั่งไหนเขาจดแล้วนั่นนะ เงียบๆนะกลับเป็นนึกสรรเสริญไปซะ <laughs> ก็เป็นว่า ในเมื่อถึงฌานสี่ ก็จงอย่าคิดว่าจิตจะไม่วอกแวก จิตจะไม่กระสับกระส่าย ฌานสี่ถ้ายังไม่คล่องมันจะทรงตัวเฉพาะเวลาที่เรานั่ง เวลาเรานั่งอยู่ก็ไม่ตลอดเวลา บางทีนั่งครึ่งชั่วโมงภาวนาครึ่งชั่วโมง มันจะได้ฌานสี่จริงสักสองสามนาทีก็ช่างเขาจะจบตัวนี้ ถ้าอารมณ์อันนี้น่ะจะพาเราไปสวรรค์ไปพรหมเมื่อเราจะตาย ฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ถือว่าการเจริญสมาธิมีความจำเป็น ทางที่พระเจ้าทรงตรัสว่าจงอย่านึกถึงความชั่วที่ผ่านมาแล้ว อะไรก็ตามที่มันเป็นบาปอย่านึกถึงมัน คิดอย่างเดียวได้ของความดี ความดีเราคิดตัวไหนก็เกาะพระพุทธเจ้าเป็นหลักชัย ก่อนจะภาวนาก็บอกแล้วว่าคำภาวนาไม่จำกัด แต่ว่าก่อนภาวนานึกถึงมีความเคารพในพระเจ้าก่อน เราบูชาพระว่านโมตัสสะภะคะวะโตเป็นต้น น่าแสดงนะว่าการนอบน้อมคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าโดยความเคารพ ต่อมาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ เขาเจ้าเถือขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราก็ได้กล่าวแล้วเราได้ทำแล้วใช่ไหม ทีนี้ในเมื่อทำแบบนี้ กล่าวแบบนี้ทานก็ทำแล้วศีลก็รักษาแล้วภาวนาก็เจริญแล้วบุญมหาศาล เราถ้าว่าก่อนจะตาย เราจะต้องนึกว่าหนึ่งทานการให้เราให้แล้ว ทานปกติเราก็ให้สังฆทานเราก็ถวายสังฆทานในสงฆ์มาก พระเราก็มีความเคารพแล้วศีลเราก็เคยทำแล้วทุกอย่าง มันเป็นความดีที่พาเราไปสู่สุคติได้ใจก็ต้องใจคิดว่าบุญทุกอย่างที่เราทำ เราจะตามนึกถึงทุกอย่างนี้ไม่ไหว ถวายสังฆทานอะไรกี่ครั้งขวัญ จำไม่ได้ใช่ไหม มันนึกไม่ออกอย่างนั้นเอาเกาะหลักชัยอย่างหลักเดียวคือพระพุทธเจ้า ภาวนาว่าพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้อะไรก็ได้ตามชอบใจนะ ภาวนานี้ไม่จำกัดหายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ ให้อารมณ์มันชินเฉพาะเกาะพระเจ้าไปเกณฑ์ ในเมื่อเกาะไปเกณฑ์อยู่ตามนี้ในไม่ช้าในเวลาที่เราจะตาย เวลาที่จะตายจริงๆนะเอ๊ะใครจะตายเมื่อไหร่วะฝันตายเมื่อไหร่ เท่าแก่จะตายเมื่อไหร่ มันน่าจะรู้นะ ถ้าใครก็ถามว่าจะตายเมื่อไหร่ก็ต้องตอบว่าฉันเลิกหายใจเมื่อไหร่ฉันตายเมื่อนั้นจ้ะ แค่นี้ตอบไม่ได้ แหมไม่น่าเลยนะ ทีนี้ในเวลาที่เราจะตายจริงๆจิตก็เกาะพระพุทธเจ้าเพราะอาศัยเคยชินนะคำว่าฌานนั่นคือชิน เรานึกถึงพระเจ้าจนชินแต่เวลานั้นจะนึกถึงพระเจ้าหรือไม่นึกก็ตาม ถ้านึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นบุญ ทานที่เคยให้ สังฆทานที่เคยถวายศีลที่เคยรักษาภาวนาที่เคยทำ อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ เพียงแค่นี้จะลงนรกไม่ได้ แล้วก็บุญนิดเดียวก่อนตายแล้วออกไปจากกายบุญทั้งหมดที่ทำแล้วทั้งหมดจะเข้ามารวมตัวกัน ก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานมีความจำเป็น ถามว่าทำไมจำเป็นบอกให้จิตมันชินในด้านของความดี เกาะความดีไว้ ตอนเช้าด่าตอนเช้าด่าชาวบ้านเขาตอนสายเราก็ชมใช่ แก้กันนะ ฉันไม่ได้ว่าใครนะจะพูดให้ฟัง ไอ้คนข้างหน้านี่มาเอาบ่อย ใช่ไหมป้อม <laughs> ป้อมเขาไม่ยอมตอบหรอก เพราะป้อมเขาขี้เกียจพูดนะ ก็เป็นว่าวันนี้เอาแค่นี้นะญาติโยมนะ ขอทุกคนถือว่าการเจริญกรรมฐานมีความจำเป็นเดี๋ยวยังไม่เลิก เอาเท่านี้เนี่ยเรื่องใหญ่เรื่องมาเรื่องพิเศษอีกนิดหนึ่งเขาอีกหน่อย เพราะอะไรไหม ในการเจริญกรรมฐานจริงๆถ้าทำเป็นล่ำเป็นสัน มันอาจจะเกินพอดีไปก็ได้ เอาก็แค่แบบคนขี้เกียจ ถ้าตายแล้วไม่ลงนรกดีกว่า ง่ายดีนะ ยิ้มเป็นแถวนะ <laughs> คนขี้เกียจก็ทำแบบนี้นะก่อนจะนอน ภาระอื่นกิจอื่นเสร็จหมดแล้ว แล้วก็นอนลงไปแล้ว ใจก็นึกถึงพระพุทธเจ้า จะนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะที่เราชอบ หลังจากนั้นก็จิตจับลมหายใจเข้าออกภาวนาว่าพุทโธก็ได้อะไรก็ได้นะ เอาพุทโธไปเกณฑ์ก็แล้วกันหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ มันแค่สองสามครั้งมันก็หลับไปใช้ได้ ขณะที่ภาวนาอยู่ถ้าจิตเข้าไม่ถึงฌานมันจะไม่หลับให้เป็นเรื่องสังเกต ถ้าจิตสงบถึงฌานมันจะตัดหลับทันที จะเป็นฌานขั้นไหนก็ตาม ขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมงก็ตาม ท่านถือว่าทรงฌานตลอดเวลา ถ้าตายเวลานั้นจะเป็นพรหมทันทีเป็นอย่างน้อยนะ ถ้าบังเอิญก่อนจะตาย ก่อนจะหลับเรานึกถึงนิพพานไว้ก่อน ภาวนาด้วยนึกถึงนิพพานไว้ก่อนด้วย แล้วก็หลับ จิตเป็นฌานก็หลับที่เขาถือว่าจิตทรงฌานในด้านของนิพพาน ที่เรียกว่าอุปสมานุติกรรมฐาน <coughs> ถ้าตายเวลาหลับจะไปนิพพานทันที ทีนี้มันไม่ตาย มันตื่นใช่ไหม มันไม่ตายมาตื่นทำไงก่อนจะขยับตัวไปไหนเว้นไว้แต่ปวดต้องขี้นะต้องรีบไปส้วมนะ เข้าห้องกรรมฐาน มันไม่ปวดอุจจาระไม่ปวดปัสสาวะก็ยังไม่ต้องลุกขึ้นมา เพราะว่าขณะที่ก่อนจะหลับจิตเราเป็นฌาน เมื่อตื่นขึ้นแล้วฌานยังไม่คลายตัว ยังทรงอยู่ ก็เริ่มจับลมหายใจเขาออกใหม่ภาวนาใหม่แค่สองสามครั้งก็ตาม เพียงแค่นี้ทำทุกวันบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน ทุกคนเวลาจะตายจะไม่นึกถึงอกุศล จะนึกเฉพาะกุศลอย่างเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าทำอย่างนี้ทุกวันนะทำแบบคนขี้เกียจนี่นะ ให้ฉันไม่คนขี้เกียจก็เลยสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนขี้เกียจด้วยใช่ไหม ถ้าทำอย่างนี้ทุกวันถ้าเราจะป่วยหนักขนาดไหนก็ตาม ถ้ายังไม่เห็นเทวดายังไม่เห็นนางฟ้าไม่เห็นพรหมไม่เห็นพระอริยเจ้าไม่เห็นพระพุทธเจ้ายังไม่ตาย ถ้าขณะที่ป่วยถึงแม้มันจะไม่หนัก เห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเต็มจักรวาลเห็นพรหมเห็นพระอริยเจ้าเห็นพระพุทธเจ้า ครั้นั้นตายแน่ ถ้าตายไปยังไง ก่อนจะตายทุกขเวทนามันหนักมันปวดหน้าปวดหลังปวดเสียดใช่ไหม เพราะว่าก่อนจะตายจริงสักเวลาเอาอย่างน้อยที่สุดประมาณยี่สิบนาที น่าจะเป็นสองสามวันก็ได้นะ ไอ้จิตที่มีทุกขเวทนาเนี่ยมันจะหายไป จิตจะไปจับอยู่ที่เทวดาที่นางฟ้ากับพรหมหรือพระอริยเจ้า มีความเพลิดเพลินคุยกับท่านแบบสบายๆ และในที่สุดจิตก็ดับ ก็ไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพานได้ตามชอบใจ พระบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย แนะนำไปแนะนำมาแนะนำให้คนขี้เกียจนี่ เพราะว่าครูมันขี้เกียจนะ ลูกศิษย์ขยันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม หากินแบบนี้พระอริยเจ้าที่ท่านสอนท่านสอนแบบนี้เหมือนกันทุกองค์ เวลาไหนมันพลาดก็ช่างมันเวลาก่อนหลับจะพลาด ถ้าตื่นใหม่ๆปั๊บถึงแม้จะมีธุระมากก็ตามก็ช่างมัน สักสองนาทีเราจะเว้นไม่ได้ที่ธุระใช่ไหมต้องทำได้ ถ้าต่อนนี้ไปบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน